แบบ
แบบว่าคำเว่าน่ะแข็งแข็งกระด้าง
แม่
คือกันกับอันเว้าลาวเทิงกับข่านั่นแหละ
และ และและเอาอันกัมพูเชีย
แม่กัมพูชา
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
และ
เชื่อเขามาแคมโบเดียแหละ
และเจ้าคือได้มาอยู่ลาวจ้ะ
ประมาณ ห้าปีแล้ว
ฮะ
ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วอ๋อ
และ และเป็นเป็นบริษัทหยังโทษ
อ๋อ
ซื้อบริษัท
มันนิซ่า มันนิซ่าอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อเพิ่นเป็นคนกัมพูชาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าภาษาลาวเอิ้นกัมพูเจีย ข้อยก็เลยสับสน
อ๋อ
อีหยังอันนั้นน่ะ
ซื้อ ซื้อบริษัท
สรุป กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแม่นายนภาเบิดสุขุสุคนเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหอบสองมื้อนี้อยู่วัดอยู่ว่าคือเก่า เกิดหยังขึ้นพี่น้องเอ้ยในระหว่างที่ เฮ็ดเวียก <coughs> รวมอยู่เนาะ คนคือมาสารมุนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยคือมีเครื่องส่งเครื่องเสียงบาดเนี่ยฮะ มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิจัดระวงสามัคคีบ่บัดนี้เนาะ ออกแรงงานเมื่อยสิมา พอนบ่บาดนี้ โอ้ อาญาก็ลืมหมดสันเพนพี่น้องเอ้ย
จ่ายเงินมานี่ แต่ว่ารับประกันสองปีคือเก่า เอาลางเทื่อเฮาใช้น้ำนี่
เพิ่นมาถวายตู้บ่นี่เฮ้อ
มาจำหน่ายขาย มากับ
<laughs>
ช่วยเหลือวัดว่าเฮา สิบเก้าล้าน สิบเก้าล้าน สิบเก้าล้านเลย
ไล่แล้วก็ตกอยู่เครื่องละหมื่นกว่าบาทเนาะ
เก้าล้าน
แต่เขตใกล้แถวนี้เขาบ่มีเนาะพอเนาะฮั่น บ่มีแมันบ่ ก็ได้เข้าไปเซโนพุ่นบ่
มันบ่มีแต่ว่า นี่เนาะ
รักสามสิบห้านี่ก็บ่มีเหรอ
รู้ว่า
ฮั่น แม่บ่มี ยัง
มันจะใหญ่เลยสิโนน
ตู้นี่มันเป็นระบบอีหยังอันนี้นะ
จากเต็มเลยแปดชั่วโมง
ฮะ เป็นระบบอีหยังก็
ตัวนี้มันเป็นแอมในโตเลยเด้
อ๋อ
ฮัลโหล
มีก้อนแบตสิบ่
เพิ่นเพิ่นดีใจว่าวันนี้
อยากสร้างพร้อมใส่พร้อม
เขาบอกฉันว่าเออกูจัด
จะน้อย จะน้อยได้ไป
อยาก
ให้มีโทรศัพท์ตั้งโต๊ะยืมนะ
เห็นมาทันสมัยเนาะ
อากาศร้อนมันสิบ่ซอดบ่
จักเลยเด้อ
มันเป็นเครื่องอัน
ยังบ่ได้
มันเป็นแบตในโตเด้ ตัวนี้มันบ่แม่นเสียบไฟแม่นบ่ล่ะ
อันนี้เราอยากเสียบพร้อมใส่พร้อมนำกันก็ได้
อ๋อ
บ่อนไฟนี่
มีสองว่าแล้วก็มีสองระบบ
ใส่ใส่ได้สองระบบ
เออมันบ่แม่นว่าแต่อันนี้เด้
แม่นเราอยากสร้างพร้อม
แต่ว่าแต่อันนี้มันก็บ่ได้ทนทานปานใดเลยเราต้องเพิ่มไฟเขาอีก
แม่นเพราะว่าเราใส่ตัวนี้ตัวนี้มันกินไฟไหลไอ้ตัวปากลำโพงเรา โอ้ยมื้อหน้าก่อนสิเอา
หืม
เพิ่นสิเอามื้อนี้อยู่
แต่ว่าให้แต่เฉพาะบ้านเท่านั้นไหน
เป็นจ่ายเงินละมั้งนี่นะ โอ้สรุปแล้วก็คือเพิ่นมา ขายเครื่องเสียงพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาเครื่องเสียงมา ไอ้รีวิวให้เนาะมาโปรโมทให้ อยู่ที่วัดศรีบัวบาน ก็ว่าอยู่คือคนมาบรุมมาตุ้มอยู่หม่องนี้ว่ะ เพิ่นสิซื้อไว้ ในวัดในว่านี่แหละเนาะเวลามีงานบุญศีลกินทาน จะได้เปิด ใส่โทรโข่งมีเสียงคึกคืนนะนะพี่น้องเอ้ย ว่าสั้นซะ ก็เป็นเงินรวมนี่แหละเนาะ หรือว่าจังใด เงินรวมในวัดในว่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนแรกยังบ่ทันได้ฮู้เนาะแบบกำลังออกแรงงานอยู่เห็นเพิ่นมา ชุมนุมมีเครื่องเสียงคิดว่าเพิ่นเอามามอบนะพี่น้องบ่แม่นเนาะเพิ่นเอามาขาย สองเครื่องนี่อยู่ใน ราคาสิบเก้าล้านแปดแสนกีบพี่น้องเอ้ย เป็นเงินบาทก็ตกอยู่ สามหมื่นห้าร้อยบาทเนาะทุกคนว่าแพงบ่พี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าเอามาให้ผ่อนเนาะเป็นราคาผ่อน เป็นราคาดาว ให้ใช้เวลาจ่ายสองปี มื้อนี้นะจ่ายก่อนครึ่งหนึ่งเนาะอีกสองปีจังมาเก็บอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นว่า ทุกคนว่าแพงบ่ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะ เอาตู้บ่บ่เวียด <laughs> ยาย
กินแล้วจะตุกใหญ่นั่นเด้เพิ่นเอามาตั้งไว้กินอยู่ทาง
ตุกใหญ่ได้ตุกใหญ่กินนะมันหายมาแต่เฮือนพุ่นได้อันนี้นะ
ใหญ่
หาไปซื้อจอก
ลูกใหญ่เพิ่นหายมาตั้งให้กินอยู่ทางนั้น เอ้า กินแล้วมันมีไผกินแล้วน่ะ
สรุปเลยเพิ่นเอาบ่
เอา
เอาอยู่จักแล้วจะเอาครอบนี้เฮาน่ะ
เอาเอาผสมชุด
เอาเพิ่นให้ชื่อได้ให้ชื่อชุดหนึงน่ะ
สิให้ซื่อๆเนี่ยได้เพิ่นเฉลี่ยใส่กันแล้ว
จะเรียกใช้กันเนาะว่าเพิ่นว่าจันนู่นเดียวนั่นนู่นเขาได้
คนคู่มือนี่มันนั่นนี่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เพราะว่า เพราะว่าคันว่าคันว่าส่วนลดนี่เพิ่นก็สิบ่ได้ขายเครื่องเพิ่นเด้
เหลือ
เพิ่นก็ต้องว่าหนึ่งแถมหนึ่งในราคาที่เพิ่น
จัดเพิ่นไล่กัน
แบบ
กำหนดไว้
แล้วจักเพิ่นไล่เห็นอยู่
จีนมาซื้อผ้า
เพิ่นไล่เห็นอยู่เออ
สิบผืนต่อพัน
อันนี้ก็
เก็บไผ่เก็บไผ่
อันนี้ก็จะว่าของหยังกะ
อันนี้คือกัน
กะของจีนนั่นเนาะ
สิบเก้าเก้าสองเก้าสิบแปดสิบแปด
ตกอยู่ แปดล้านกว่าเนาะ แต่ละเครื่อง
แปดเก้าเก้าไป
เก้าล้านกว่าเนาะ
สองเก้ากับสิบแปดแล้ว
สิบแปดสิบแปดมัน
เครื่องละหมื่นห้ากว่านะว่าแล้วอะ
เพิ่นว่าแต่ใช่แต่เครื่องเดียวสมมุติว่าสิบเก้าล้านปลายก็ตัวนี้เพิ่นให้ชื่อเขาไล่กันเนี่ยเนาะ
โอ้ย
แม่นแล้ว
เพิ่นในนั่นมาไว้บ่แห้งแล้วเพิ่นคำนวณไว้บ่แห้งแล้ว
เออ ว่าว่าหมอเพื่อนเขาสิว่าสิ
เพราะคนเฮานี่พอเครื่องหนึงมันแพงแม่นบอกว่าหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยเอาได้สองเครื่องผัว
แล้วก็เอาชนะให้สิ
เออ
เงินบาทจ่ายโลก
เอาเงินเพิ่นเพิ่นเอาเงินรวมนี่บ่ซื้อ เพิ่นเอาเงินรวมบ่ซื้อ
นั่นแหละ เอาไปบ้านมันยังไปฮดผ้า
อืม
เงินบาทมี
มันไปมาการ มาบ้านใดมาเขาก็แว่ไปชมผ้าเนี่ยเขาก็โม่กับท่านพวกหมดตัวตาพวก อะไรน้ำเส้นเพื่อไปไทย
เพิ่นอยากได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าในวัดศรีบัวบานเนี่ยยังบ่มีเครื่องเสียงคือวัดอื่นๆเนาะเพิ่นก็เลยอยากได้ไว้เป็นของวัดของว่า เวลามีงานบุญมันสำบายเพิ่นว่า
ไอ้เพิ่นมาซอยแน่ตู่อะไร
เพราะว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลที่ผ่านมาน่ะสมอยอยู่เนาะ บ่มีเสียง
คันนั้นคันนี้นี่ก็บ่สมอดอก
บ่มีเสียงพิณเสียงหยัง เงียบ บ้านทางไกล
คันนี้ สมอดอก
ทางอื่นผ่านไปผ่านมาก็คิดว่าบ่มีบุญมีศีล
เนาะ ได้รักบาทบ่สมอดอกบาท
จักแล้วคำมันไปแพ้ก็ได้เงินตู้กะ
เออนี่
คือกันกับรถนี่แล้ว
สิเฮ็ดบุญก็เฮ็ดโลดเนาะบ่ได้แพ้บ้านใดเด้
มันบ่ดังอี
ก็
บ่ใช่
คือสรุปก็คือยัง
เขาอยู่นี่นะ
คุยกันอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ตกลงเนาะ
เขาต่อคนต่อคนอยู่นี่อยู่ก็มันบ่เป็นหยัง นี่โลนอนเผาอยู่ชื่อเผากองบุญกองเผากัน สมออยู่เนาะ มันมีมวนนะโอ้ว่ากินข้าวแจ้งเนี่ย นี่โลนอนบ่ม่วนจัง แจ้งอยู่นะม่วนนะสมออยู่
โอ้ยมาเข้าของบุญมันจะม่วน
คืออันกับโทรโข่งนี่แหละนี่
ม่วนแล้วนอนเนี่ยนอนอยู่
ลักลูลามาเฮา แต่โทรโข่งบ่ได้ดังนะพี่น้องเอ้ยมันช็อตแล้วเนาะแม่นบ่
ช็อตแล้วแม่นช็อต
จักปากเกาะหนึ่งสองสาม
ดังแล้วว่า
สี่ปากดังสองปาก
สี่ปากดังแต่สองปากอีกสองปากแม่นช็อตแล้วเนาะ เบิ่งลักนี่ลูลามาเฮาแห้งได้พี่น้องเอ้ยเอาเคนได้มายกนี่ <laughs> เอาเคนมายกขึ้น
สรุปแล้วยี่ห้อนี่ระบบของมันนี่
มันน่ะ เขาดีตัว มันก็เฮ็ดเป็นคือกันจีนกะ
ของ ของไทย
เนี่ยมัน เป็นของแนวมันเฮ็ด
จีนว่ามันเป็นเบิดคนแนวจีนน่ะ
เฮ็ดได้มันขึ้นกับจีนแล้ว
โอ้ยแต่เท้ามันยังเป็น ว่าเฮาบ่
สิเฮ็ดเป็นหยังแม่จิ้มแขวก็ยังชื่อเอา
เบิ่งโทรโข่ง จ้าหยางเพิ่นป่าหญ้าเด็ด
แต่แม่จิ้มแขวก็ยังนำเขาแล้ว
ทิศส่งก็ยังเด็ดมาจิ้มแก้วก็ได้เจ้าของบ่นะ
เฮ้ยที่ใดเอาเพิ่นบ่จะมาไปตัดตู้ตัดอันนี้เพิ่นได้หรือเพิ่นตัดเองวะ
โตปากสิบห้านี่ต่อได้เลยต่อโตปากสิบห้าต่อ
นี่อยากให้มันใส่ได้ทั้งสองอย่างนะ
เลย
เวลาเขาว่าทางไกลทางไกลนะ เวลาเขาโอ้นี่ก็ใส่ธรรมดาอยู่ว่าเขา
มา
ล่างลงภูเขา
ไอ้เพิ่นสิติดตั้งให้เลยบ่
ตรงหน้าน่ะนะ
เพิ่นต่อให้เลยบ่
คันว่าเพิ่นพรแน่
เออได้สี่มื้อเลยขายให้ดูแล้วเนาะ
บ่บ่บ่เกี่ยวแต่ว่าของกันจะไปไว้อยู่หน้านี่บ่บ่ใกล้เขา
สี่หมื่นขายต่างหาก
บ่เกี่ยวเท่าไหน เพราะห้าพันนี่ เดี๋ยว เอาไปตั้งไว้อยู่นะ
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นี่
เขา ที่เขามาถวาย
โอ้
อันนี้แล้วข่อยจังเลียวก็มาเอาเขามาถวายตู้อีกแล้ว
<laughs> ยิ้มไปเปื่อยมาใช่วะ
นี่ก็
นี่ก็ถวายครึ่งนึงเลย
ถวายครึ่งนึงนี่เดียว ถวายครึ่งนึง
ก็เป็นโปรโมชั่นเพิ่นนั่นแหละเนาะซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
มีมาเรื่อยนะ
ไปใช้บัดนี้
ไปไปไปโทรบอกเพิ่นให้เพิ่นทำมีเงินหรอมีเงินหรอ
เพิ่นสิไปซื้อหยังบัดนี้
ว่าดอกเงินทางเฮาจัง
โอ้ยผู้ใดบ่ได้ธรรมดาได้นี่
ผู้เฒ่ามีเงินบ่
มันโหลดโอ้ยถึงเลขนี้บ่ถึงเลขนี้
เราคัดพักผ้า <coughs> มีเงินเต็มกระเป๋าเลยพี่น้องเอ้ย
หลวงปู่เว่าเห็ดไปยังเด้นี่หลวงปู่เอาให้
แต่บูบ่ได้ใช่ไหมมันเป็นไงมันเป็นหมูจบ
ฮะ <laughs> ดีใจได้เครื่องเสียงบ่ ลืมลืมสันเพน <laughs> อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
บัดเพิ่นนั้น
เพิ่นว่ามีบุญเมื่อใดแล้วเงียบอยู่ก็จะงอนแอวเพิ่นว่า
ฮะ ลืมหมดเขาน้ำ ว่าแล้ว
<laughs>
ว่าแล้ว
บ่แล้วสาวลำวงประจำบ้าน
ถามในห้าง
เพิ่นไปซื้อหยังท้าชันมาเนี่ย
ห้างด้วยกันมันแม่น
หาพระท้าชันเพิ่นไปซื้อหยังมาเนี่ย
สายนี่
ชื่อสายมาต่อจากกับโทรโข่งนี้
มาหวบเลยมาหบ
ยี่ห้อเดียวนี่แต่ตัวนั้นมันสายใหญ่
เออ
โทรโข่งแม่นยังเนาะ
ไปซื้อสายมาต่อใส่กับอันโทรโข่งนี่เนาะ
เปิดตู้เลยให้มันดังทั้งโทรโข่ง
ให้ดังส่งตัวนี้พร้อมเนาะ เวลาเว้า
ให้มันมวนให้มันคักบ้านเฮา
มันจังดังไกลเนาะ
อืม ดังไกลผู้ให้หน้ากะ ก็ได้ยินนะ
เออสาธุแล้วบัดนี้ก็สิได้ยินแจ้งเลยเนาะ
หากกำพูบ่นอนได้ยินซอยแน่กำพูนอนแบบ
บ่บ่บ่ตะกี้นั่นอันเว้าอีหยังอยู่คือขี่กระเทอค่าคอนี่ว่าขออนุญาตเนาะ คลอกคอกแคกอยู่จักมันยัง
บาดบาดบาดนี่สิสิบ่คือดอกบาดนี่ คักบาด ดังคัก
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นความคิดเบื้องต้นเนาะ อันนี้แม่นความคิดเบื้องต้นยังบ่ทัน
ก็บ่ได้ว่าว่ามวน
ยังบ่ทันได้นั่นเนาะพี่น้อง
ได้ยินบ่ทุกคนทุกคนผู้โทนอนทงไห้ทงนานะให้ฮู้จัก
นี่คิดเบื้องหน้าเฮาใกล้ๆเนาะบ่ได้ยินชัดเจนฮู้อยู่ว่าเพิ่นประกาศแต่บ่ฮู้ว่าเรื่องหยัง
ทางหน้าปงนกเต้นก็บ่อยากได้ยินเป็นได้ได้ทางหน้าเฒ่านะ ทางหน้าพ่อใหญ่นะ
อยู่ใกล้ๆนี่ก็แบบได้ยินฮู้ว่าเพิ่นประกาศแต่บ่ฮู้
บ่ได้ยิน
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าเรื่องหยังอะนะ
อะไรคือ บอกใคร บอกใคร
โอ้ไก่บ่เซ็น
ประมาณสิบกว่าลัก
ฮะสิบกว่าลักนึงว่ะ
สิบกว่าลัก แม่น
มันอยู่พอคง
สิบห้าลักฮอดบ่แต่นี่ไปเซโน
ไป
สิบเจ็ดลัก
สิบเจ็ดลัก
อ๋อ
โดย
โอ้
ถ้าเจ้ามาแต่ทางใดจ้ะ
มาแต่สวรรค์พุ่น โอ้สิบปลายลักนึงว่ะ บ่ไกลปานใดเนาะ
ถ้าบอกไกลดอก
บ่คือเว้าแบบคือบ่แม่นไทยสวรรค์น่ะนะ
<laughs> ไทยเวียง
อ๋อ
แต่ว่าสาขาเขาอยู่สวรรค์ประจำอยู่ในสวรรค์นี่
โดย แต่ผู้นั้นก็คือเว้าแค้นๆไปนึงเนาะ ผู้ชายอะนะ
มันแม่นเวียงในเพิ่น
คือคน
ได้ เลยเวียง
ผู้ชายนะผู้ชายนะคนใสคือ
คนกัมพูเชีย
ฮันเด
เออ
ข่อยว่าแล้ว คือ คือเว้าเขมรว่ะเนาะ คือเสียงแบบสำเนียงเขมรน่ะนะพี่น้อง
อ๋อ แปลว่าคำเว้านี่แข็งแข็งกระด้าง
คือกันกับอันเว้าลาวเทิงกับข่านั่นแหละ
และ และและเอาอันกัมพูเชีย โอเคโอเคโอเค
และ และเจ้าคือได้มาอยู่ลาวจ้ะ
ประมาณ ห้าปีแล้ว
ฮะ
ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วอ๋อ
และ และมันเป็นเป็นบริษัทหยังโอ้
อ๋อ
ชื่อบริษัท
มันมิซ่า มันไซอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ
อ๋อเพิ่นเป็นคนกัมพูชาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าภาษาลาวเอิ้นกัมพูเจีย ข้อยก็เลยสับสน
อ๋อ
อีหยังอันนั้นน่ะ
ชื่อ ชื่อบริษัท
สรุปนี่คือแบบเจ้ามาตั้งบริษัทอยู่พี่บ่จักบอก
เอาเขาก็ผ่านมาแล้วเขาก็มาลงมาขายอยู่ลาว
นั่นแหละแบบว่า
แต่
คนทั้งพุ่นแต่ว่ามาสร้างบริษัทอยู่พี่ที่ประจักษ์
บริษัทมันน่ะบริษัทมันสิอยู่ว่าแถวแถว
ฮะ
แต่ว่ามันขวมมา มาตั้งสาขา
แบบมาเปิดสาขาอยู่ลาวเนาะ
เออ ตั้งสาขาอยู่รักอยู่สวรรค์นี่สาขาหนึ่งอยู่เวียง
แม่นเพราะว่าพังพังสำเนียงเพิ่นน่ะคือบ่แม่นคนอันบ้านเฮานะ
หากผู้หญิงบ่แม่น
ผู้หญิงนี่คนเวียงแม่นบ่
ผู้หญิง ผู้ผู้หญิงผู้มานำนี่ผู้สาวนี่คนไส
อ๋อคนเวียงเออคนลาวเนี่ยอยู่อยู่อยู่เวียงจันทน์นู่น
อ๋อจะจะจะ
พังสำเนียงแล้วก็
จะ
แม่น เขาเป็นหัวหน้าทีม
อ๋อ และ และเพิ่นไปนำและไล่เปอร์เซ็นต์ให้เพิ่นแม่นบ่
แบบหัวหน้าเขาจะให้เขาแบบ
โอ้เป็นพนักงาน
เป็นหัวหน้าทีม
พนักงาน
เอ่อพนักงาน
พนักงาน
ถ้าแบบ
โอเค
ถ้าเจ้านี่มาเปิดบริษัทอยู่พี่บ่
บ่แม่นบ่แม่นบริษัทของใครใครได้เฮ็ดเวียดนามเขาคือกันนั่นแหละ
อันนี กับหัวหน้า
พนักงานมา
พนักงานเพิ่น
ให้กินเงินเดือนให้กัน
เออพนักงาน ขายนี้
นั่นแหละหมายถึงว่าเจ้าหมายถึงว่าเจ้าของบริษัทนี่คนบ้านเจ้าบ่
ผมหมายคนไทยนั่นเจ้าของไงนั่น
อ๋ออ๋อแนวนี้เอออยากถาม <laughs> อยากถามรายละเอียดเนาะ
แต่ว่า ผ่านของไทยมาเนาะ
ของไทยมาแต่มี
และเป็น สาขา
แต่มีคนไทยยังมีหลายถิ่นเนาะประมาณแต่มีแต่ถิ่นข่อย
เออแม่นแม่น ลักษณะก็ขายผลไม้ พวกขายผลไม้กับพนักงานหลายขายตามรถคันนั้น มันมันจะไปแบบเดียวแบบเดียวกันเบิด
อ๋อ
อ๋อดี
ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> อู้ยอากาศร้อนแท้ปะ ก็คือแนวนี้เนาะพี่น้อง คือบริษัทที่เพิ่นขายเครื่องเสียงนี่ เป็นคนไทยเนาะเป็นคนไทยแต่ว่าเพิ่นมาเปิด อยู่ อยู่ลาวสินะเปิดสาขาอยู่ลาวเนาะ เฮ็ดบริษัทอยู่เวียงจันทน์ว่าซั่น และผู้ที่พนักงานที่มาขายนี่เป็นคน กัมพูชาเนาะมาอยู่ลาวได้ห้าปีแล้วเราอะ โอ้พี่น้องเอ้ยจังพ่อตอนแรกแต่ฟังเสียงเนี่ย ฟังอันสำเนียงเสียงเว้าแล้วนะแบบแล้วเว้าบ่ชัดเจนนะเด้เนาะแบบ คือบ่เป็นคนลาวอะนะของใจก็เลยถามเล่าพี่น้องเอ้ยสรุปแล้วก็คือเป็น ชายกัมพูชาสองคนเนาะ คนเวียงจันทน์ คนหนึ่งพี่น้องเอ้ย <coughs> สรุปแล้วก็คือเพิ่นเอาเครื่องเสียงสองเครื่องนี้ในราคา สิบเก้าล้านแปดแสนกีบพี่น้องเอ้ยเป็นราคาผ่อนเนาะ ใช้เวลาอัน เพิ่นให้ผ่อนสองปี จ่ายมื้อนี้เครื่องหนึ่งว่าซะ อ้าพี่น้องเอ้ย คุยกันนี่ก็เฮิงพอสมควรเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่นายนภาก็สิได้ขอจบจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปของแม่นายนภาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้